สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะมาอีกแล้ววันนี้จะมาตอบคำถามไม่ได้เอาเรื่องใครทั้งนั้นมาคุย <laughs> นะคะแต่เป็นการตอบคำถามสำหรับแฟนคลับของหนิงเองนะคะและเป็นคนที่หนิงกำลังเป็นโค้ชให้อยู่เนาะแล้วก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องได้แต่งงานมาถึงเวลาแล้วง่ายๆนะคะเขาจะแต่งงานกันแล้วนะคะเขาเรียกอะไรจะเอาสากลงหลุมแล้วค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นจะย้ายมาอยู่กับสามีแล้วก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นนะคะว่าสามีเนี่ยจะให้น้องทำสัญญาก่อนแต่งเนี่ยนะคะสัญญาก่อนแต่งเนี่ยซึ่งหนุ่มอเมริกาเป็นอะไรที่ฮิตฮอตมากในการทำสัญญาก่อนแต่งนะคะซึ่งคนไหนที่เขามีทรัพย์สินสมบัติเยอะๆมีกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะทำสัญญา จะว่าเป็นหนังสืออะไรคำมั่นสัญญาก็ได้นะจริงๆนะคะพวกหนุ่มฝรั่งอเมริกาเนี่ยหนุ่มอเมริกาเนี่ยส่วนมากจะชอบทำถ้าเขารวยถ้าเขามีตังค์นะคะหรือว่าถ้าเขาแบบไม่มีตังค์แต่เขาไม่อยากจะให้เราหรืออยากจะให้เราในส่วนที่เขาควรอยากจะให้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะทำสัญญาอันนี้ขึ้นมานะคะแต่อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละอยู่ตัวที่ผู้หญิงว่าตกลงที่จะทำหรือไม่ทำนะคะซึ่ง คนน้องคนที่ถามหนิงมาเนี่ยก็ต้องทำสัญญาเพราะสามีเป็นคนที่มีกิจการนะคะก็ น้องก็เลยถามว่าพี่หนิงหนูควรจะทำไหมก็เลยจะเอามาตอบเผื่อหลายๆคนอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะได้เป็นแนวทางนะคะ ในการที่จะย้ายหรือว่าเป็นแนวทางในการคิดที่หนุ่มฝรั่งของตัวเองเนี่ยถามหรือคุยนะคะ ตัวหนิงเองที่หนิงเคยรู้จักแล้วก็เคยเห็นอะไรมาหลายอย่างนะคะว่าคนที่มีสมบัติทรัพย์สมบัติเนี่ยหนุ่มฝรั่งอเมริกาที่มีทรัพย์สมบัติเนี่ยนะคะเขาจะทำ เขาส่วนมากเลยเขาจะชอบทำ หนังสือสัญญา หนังสือสัญญาเนี่ยนะคะขึ้นมาหนึ่งฉบับ เขาจะระบุเลยว่าเขาจะไม่ให้เรายุ่งอะไร บางคนอาจจะแบบมีกิจการก็คือไม่ให้เราไปยุ่งกิจการนะคะกิจการงานทุกอย่างเงินทุกอย่างในกิจการเขาจะไม่ให้เรายุ่งเลยแต่เขาจะมีตรงไหนที่เขาจะให้เรานะคะอย่างเช่นคุณมีสิทธิ์ในบ้านนะในมีเงินนะในโน่นในนี่เขาจะเขียนรายละเอียดมาทั้งหมดแล้วก็จะให้คุณอ่านว่าสิ่งที่เขาเขียนมาทั้งหมดเนี่ย คุณยอมรับหรือเปล่าถ้าคุณยอมรับคุณก็เซ็นแต่ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณก็ไม่เซ็นคุณก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรขัดแย้งโต้แย้งว่าเอ้ย คุณจะเอาอะไรบ้างถ้าคุณจะแต่งงานกับฉัน คุณต้องให้อะไรฉันบ้างประมาณนี้นะแต่ถ้าคุณก็ต้องมองนะว่าคุณมีสิทธิ์ต่อรองนะคุณถึงจะต่อรองกับเขาได้นะคะแต่ส่วนมากถ้าเขารักเราเนี่ยเขาจะให้ในสิ่งที่เขาควรจะให้คุณมันก็ไม่มากแล้วมันก็ไม่น้อยนะคะนี่คือนิสัยของฝรั่งที่เขามีเงินนะทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นอีกเมื่อทำสัญญารู้เรื่องการสัญญาแล้วแต่หนูไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะพี่หนิงหนูจะต้องทำยังไงนะคะถ้าคุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ 100% แต่การนี้พวกนี้มันจะมีพาคุณไปทำกับสำนักงานทนายความนะคะจะมีทนายมาแล้วก็จะมีคนที่มาเซ็นสัญญาให้คุณถ้าเขาจะให้คุณอ่านก่อนถ้าคุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ 100% คุณต้องหาล่ามค่ะ คุณต้องหาล่ามไปแล้วก็จะให้ล่ามน่ะอธิบายอ่านแล้วก็อธิบายเป็นภาษาไทยให้คุณเข้าใจว่าคืออะไรยังไงแต่ถ้าคุณบอกว่า ล่ามก็หาไม่ได้อะไรก็ไม่หาไม่ได้คุณจะเซ็นมั่วๆซั่วๆคุณจะไม่ได้อะไรนะอันนี้หนิงบอกเลยก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปกรุณาใจเย็นๆนะคะแล้วก็คิดให้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะ ค่ะไตร่ตรองทุกอย่างนะคะให้มันถี่ถ้วนแล้วก็ให้คุณเข้าใจกระจ่างแจ้งว่าสิ่งที่คุณจะเอาคืออะไรหนึ่งพอทำสัญญาเสร็จมาแล้วฉบับหนึ่งจะต้องอยู่กับผู้ชายอีกฉบับหนึ่งคุณต้องถือไว้ถ้ามันมีการเกิดหย่าร้างหรือไปกันไม่รอดชีวิตไปกันไม่รอดนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมีสัญญาตัวเนี้ย เข้าไปยื่นนะคะว่าคุณจะต้องได้อะไรบ้าง ตามสัญญาถ้ามีการเลิกกันนะคะคุณต้องเขียนให้ชัดเจนเขียนเลยว่าถ้าคุณเลิกกับเราภายในกี่ปีกี่ปีนะคะคุณจะต้องจ่ายอะไรให้เราบ้างหรือถ้าไม่มีการเลิกลาแต่ตายจากกันคุณจะได้อะไรบ้างนะคะคุณต้องเคลียร์ตรงจุดนี้คุณต้องเข้าใจด้วยว่าตัวคุณต้องการอะไรแล้วคุณต้องเข้าใจว่าเขาให้ได้หรือให้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันจะเอาโดยที่แบบไม่คิดว่าเขาให้ได้หรือเปล่านะก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้คุณต้องมองถึงจุดความเพราะอย่าลืมว่าคุณมาหาเขาเนี่ยคุณมาตัวเปล่า คุณไม่ได้มาแบบมาสร้างทรัพย์สมบัติด้วยกันแต่ถ้าคุณมาต่างคนต่างมาช่วยกันสร้างอย่างเงี้ยโอเคมันเป็นสินสมรสนะคะคุณต้องได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าคุณมาโดยที่คุณจะไปอุ๊บเอาสมบัติของเขาเนี่ยเขาคงจะไม่ให้คุณนะคะตรงจุดนี้คุณต้องทำความเข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นเขามีกิจการก็อยากจะได้กิจการเขาด้วยอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะคะคุณอย่าไปละโมบนะคะละโมบโลภมากคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะหนิงบอกให้แต่พอเผลอเรื่องมากปุ๊บเขาเลิกไม่เอาเขาไม่แต่งงานเลยจบเลยไม่ได้อะไรเลย <laughs> เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะก็ต้องมองว่าสิ่งไหนที่เขาควรจะให้เราและสิ่งไหนที่เราควรจะได้ถ้าคุณเป็นสินสมรสด้วยกันแน่นอน คุณจะต้องได้อยู่แล้ว 50-50 นะได้แน่นอน 50 50ที่นี่มันว่าเขา50เรา50เพราะมันเป็นสินสมรสไงแบ่งกันเนาะแบ่งกัน แต่ถ้าเป็นกิจการของเขาที่เขามีอยู่แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ถ้าเขาไม่ให้ก็คือไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเขาบอกว่าเออให้ส่วนหนึ่งนะเป็นเงินส่วนตัวเขาไม่ใช่เงินกิจการแต่เป็นเงินส่วนตัวเขาเงี้ยคุณถึงจะได้ มันต้องอ่านรายละเอียดที่เขาให้นั่นแหละค่ะรายละเอียดที่เขาเขียนนั่นแหละอ่านให้ชัดเจน อย่าลืมถ้าคุณไม่ได้ภาษาคุณต้องเอาล่ามไปด้วย คุณต้องจ่ายเงินค่าล่ามนะคะเพราะอย่าลืมว่ามันคือทรัพย์สมบัติคุณคุณจะต้องลงทุนนิดนึงลงทุนกับการที่คุณต้องจ่ายค่าล่ามเพื่อให้เขาเนี่ยไปอธิบายไปอ่านทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายให้คุณเข้าใจ คุณถึงค่อยเซ็นไม่ใช่ค่อยเซ็นแล้วคุณก็เซ็นเซ็นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะเซ็นส่งๆไม่ได้นะ คุณต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะ ซึ่งถามตัวหนิงหนิงได้เซ็นสัญญาไหมหนิงไม่ได้เซ็นนะคะ เพราะว่าหนิงบอกกับสามีตั้งแต่แรกแล้วว่า ฉันเนี่ยไม่เซ็นอะไรทั้งนั้น เธอจะให้ฉันก็ได้ไม่ให้ก็ได้ แต่ฉันจะไม่เซ็นอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคือมันเป็นเหมือนมันเป็นคำตอบอยู่ในตัวมันอยู่แล้วนะว่าหนิงไม่เซ็นแล้วแฟนหนิงเขาก็เข้าใจว่านะคะถ้าเราแต่งงานกันแล้ว ก็ต้องมันเชื่อใจกันนะคะเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ถ้าเลิกยังไง เราก็ต้องมีส่วนได้อยู่แล้ว เพราะเราแต่งงานเราไม่ได้มาอยู่แบบอยู่ธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ใช่เราไม่ได้มาอยู่เป็นถูกไหมเราแต่งงานมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราก็ต้องได้ให้มันถูกต้องตามกฎหมายสิจะมาให้ฉันเซ็นทำไมอะไรประมาณนี้นะก็เลยต่างคนต่าง ไม่ให้เซ็นนะคะเพราะหนิงก็มีสมบัติหนิงอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วเขาก็มีสมบัติที่นี่เขาอยู่แล้วเพราะคือเราก็คือไว้ใจกันนั่นแหละนะคะโดยที่เราไม่ได้ตัวหนิงหนิงไม่ได้มานั่งตรงนี้และหนิงก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าหนิงจะไม่เซ็นอะไรนะ เพราะหนิงไม่คิดจะมาเพื่อที่จะมาเอาสมบัติเขาเพราะฉะนั้นอย่ามาให้หนิงเซ็นหนิงรับไม่ได้นะคะหนิงไม่รับ ก็คือแล้วแต่ความตกลงของแต่ละคนแต่ละคู่นะคะตัวหนิงหนิงก็จะตกลงกับแฟนหนิงแบบนี้นะคะส่วนคุณคุณตกลงแบบไหนคุณก็ต้องเอาแต่แบบนั้น แต่ถ้าสามีคุณเนี่ยเขายังไงเขาก็ต้องให้เซ็น เพราะเขา รับไม่ได้ที่คุณจะเข้าไปยุ่มย่าม หรือเข้ามาพูดอะไรในทรัพย์ในกิจการเขาเพราะเขามีหุ้นส่วนอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนะอันนี้คือกิจการก็ต้องมีหุ้นส่วนเขาไม่ให้เราไปยุ่งก็คือไม่ต้องไปยุ่งนะอันนี้หนิงหนิงบอกเลยว่า อย่าเยอะถ้าคุณเยอะคุณจะไม่ได้อะไรเลย เอาเท่าที่เขาให้เรา แล้วมันไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะคะแต่ว่าเออเซ็นโดยที่ไม่รับอะไรเลย ไม่รับมรดกอะไรเลยเงี้ยก็ไม่ได้นะ คุณต้องมีส่วนได้บ้างนะคะ มันจะได้ทำให้เราเนี่ย มีความมีกำลังใจว่าเอ้ย ฉันก็ไม่ได้ว่าฉันมา ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันก็พอจะแบบ ยังมีประทังชีวิตอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามาเหลือแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะนั้นคุณก็ต้องคิดดีๆนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะโอเคหนิงคิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่พอจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆ คนในการคิดนะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกัน ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ